ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พอดีมาตลาดนะแล้วมาเจอปลาหมึกยักษ์ <laughs> กิโล150ครับ ถ้าเป็นหัวมันกิโล
ร้อยสาว
120เนาะครับแต่เอาเนื้อเนี่ยครับไอ้ท้องหลักทรายก่อนนี่
ต้องรักษากินเนื้อแท้
อันนั้น
ข้างในก็ได้
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับ จะ เอาอย่างนี้เอาอย่างละเกินกิโลอีกบ่ หรือว่าเอา กิโลยังจะกินหมดหรือเปล่านี่
กับพอดีกิโล
เอากิโลนะครับเอา เขาบอกมาจากเขื่อนแม่สวยนะครับอำเภอแม่สวย ตัวนี้กี่กิโลครับนี่
140กิโล
ตัวละ40 กิโลครับ หนักกว่าผม2 เท่าอ่ะ เอามันจะเอา เกินกิโลแล้วก็เอาชิ้นแดงเกินกิโลราคาต่อกันจ้ะ ตัดใส่ด้วยกันนะครับ ครับ จริงๆปลาบึกจริงๆจริงๆต้องหลักไซส์เนี่ยอร่อยนะเนาะ
อร่อยผัดเผ็ดฮะ
เอาต้องหลักไซส์กันนะครับเหมือนเอาเนื้อดีกว่าเอาเนี่ยครับเอาเนื้อเป็นกิโล ครับ
กิโล
โอเคครับเดี๋ยวรอจะมีเมนูอะไรรอติดตามนะครับ ลุงเด่นก็จะทำเป็นเมนูตรงนี้นะครับที่แรกว่าผมจะทำเป็นผัดฉ่านะครับหรือว่าเป็นแกงป่านะครับแต่ไปหาดูเม็ดพริกไทยเม็ดไม่เจอนะครับก็จะมาทำเป็นเมนู ปลาบึกนะครับปลาบึกลวกจิ้มครับนี่ผมสั่งส่วนที่เป็นท้องรากทรายนะครับมันจะมีมันแทรกอยู่นิดๆตัวนี้อร่อยมากเลยครับครับ เครื่องปรุงก็ ไม่เยอะครับมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็มีพริก ขี้หนูสวน ต้องใช้พริกขี้หนูสวนนะครับถึงจะไม่เหม็นเขียว กระเทียมรากผักชีน้ำตาล มะพร้าวครับน้ำปลาอย่างดีผงชูรสนะครับแล้วก็ ผักมันก็จะมี เอาที่เรามีนะครับก็ กระชายตะไคร้แครอท ผมซื้อ ลืมมาด้วยนะ ขึ้นช่ายครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ไปหั่นปลาก่อนนะครับแล้วก็ โขลกน้ำพริกซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ก็เอาไปจิ้มได้ทุกอย่างนะจิ้มหอยแครงจิ้มปลาจิ้มอะไรได้ครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ครับสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมีคลิปให้ดูทีนะแต่วันนี้รวมๆไปก่อนครับ ใส่เกลือ ต้องมีเกลือนะจริงๆมันจะพอดีครับเกลือ พริกขี้หนูสวนครับ ผมใส่พริกชี้ฟ้าแดงผสมนิดนึงเพิ่มสีสันครับ ใส่หมดเลยนะครับ ตามด้วยกระเทียม ตัวนี้เป็นกระเทียมบ้านครับกระเทียมไทย ตัวนี้กลิ่นจะดีมากนะครับ แล้วก็ รากผักชี ครับแค่นี้นะครับ พอโขลกจนละเอียดก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำมะนาว น้ำปลาอย่างดียี่ห้อนี้ถือว่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวขอตัวโขลกเลยครับ ครับ ปลามันตัวใหญ่มากนะปลาตัวนี้เป็นปลาเขาบอกมาจาก เขื่อนแม่สวยผมเคยไปเที่ยวนะใหญ่มากนะครับ ปลารุ่นตัวนี้ตัว140กิโลนี่ มันเป็นรุ่นเดียวกับที่เปิดเขื่อนใหม่ๆเลยแหละครับ ตัวใหญ่กว่าหนักกว่าผม2 เท่าอ่ะครับ ขอตัวโขลกกันนะครับ ครับ โขลกเรื่อยๆนะครับ ใส่เกลือไปหน่อยมันจะพอดีถ้าไม่ใช้น้ำปลายี่ห้อนี้นะผมว่าใส่เกลือมันจะนิดนึงครับ แล้วพริกขี้หนูสวนเนี่ยเวลาตำแล้วมันไม่ดำนะ ไปบ้านมิสเตอร์ฮอสเซียแกบอกว่า ตำน้ำพริกน้ำจิ้มไม่ดำนะครับ พริกขี้หนูสวน โขลกต่อเลยครับ ครับ ตำจนละเอียดนะครับก็ เติมน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับลงไป ครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เติม มะนาวครับ บีบมะนาวลงไปเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดครับไปกินกับอาหารทะเลก็ใช่นะครับนี่ครับบีบใส่เลย มะนาวประมาณ2 ลูกนะครับพริกประมาณนี้ อึ๊บ ชนกล้อง ครับ ใส่มะนาวไปลูกหนึ่งก่อนแล้วก็ ใส่น้ำปลาแท้ ครับ ลงไป ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มันมี2 อย่างนะเดี๋ยววันหลังผมจะมีสูตรแบบ สูตรที่ช่วงมะนาวแพงครับไม่ต้องใช้มะนาวเลย ใช้มะนาวลูกเดียวแต่ว่าทำน้ำจิ้มได้เยอะแล้วก็ มีสูตรครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดช่วงที่มะนาวแพงนะครับ ครับ พอใส่น้ำตาล น้ำปลามะนาวนะครับบีบ ครับทำให้น้ำ พริกมันจะไม่ดำนะ ถ้าคนไม่ค่อยได้ทำบ่อยก็ทำไปชิมไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่มีน้ำตาลพริกก็น้ำตาลทรายได้ครับ แต่ว่าน้ำตาลพริกนี่มันจะ กลมกล่อมกันเยอะเลยนะถ้าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนี่ไม่แพงนะถุงละ15 บาท20 บาทครับ ครับนี่ครับ ผมยังไม่เติมผงชูรสนะแต่เดี๋ยวผมต้องเติมมะนาวไปอีก ประมาณลูกหนึ่งพอดีครับมันจะเปรี้ยวๆนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เติมมะนาวแล้วเติมมะนาวไปอีกลูกหนึ่งน้ำปลาอีกนิดนึงแล้วก็ ขนาดทำเราหอม มะนาว เจอน้ำปลาเนี่ยน้ำลาย มาเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราติดตามครับผมจะเติมมะนาว เพิ่มนะครับครับผงชูรสนะครับ ครับผมก็เติมผงชูรส นิดนึงก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เดี๋ยวผมตักให้ดู มันเข้มข้นนะแล้วก็ ครับ ตัก ครับ ขยับไปเลยนี่ให้ดู น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เดี๋ยวรอดูปลาต่อครับตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวผมก็จะหั่นปลาบึกนะครับ ก็ มันเป็นปลาบึกแก่จริงๆอ่ะแต่ว่าเนื้อมันคงแน่นมากเลยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เราไม่ต้องหั่นเล็กเพราะว่า ไม่เหมือนร้านอาหารครับ จาน150 บาทให้นิดเดียวนะตอนนี้ก็ หั่นไปพอดีคำใหญ่ปลาสดมากครับ นี่ครับ ไปกินร้านอาหารนะ นิดเดียวบางๆหั่นให้เราจน ซื้อกินเองยิ่งสะใจมากครับ ผมเอาชิ้นเล็กมานะครับนี่เหลือชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่รอแกงป่าหรือว่ารอ ผัดชานะครับผัดชาปลาบึก ต้มยำน้ำโขงนะครับได้ จริงผมก็ชอบแต่ว่าต้มยำผมชอบกินหัวมันมากกว่า นี่ครับผมซื้อเอาส่วนท้องรากทรายนะครับมันจะมี ไขมันแทรกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆได้ชิมนะ แต่ว่าปลาในเขื่อนน้ำไม่สวยนี่มันน้ำลึกนะครับเขื่อนยาวนะก็ถือว่าปลาพวกนี้ มันกินสาหร่าย ตอนเด็กๆตอนตัวเล็กๆมันกินสัตว์ด้วยกันกินเนื้อด้วยกันนะครับตอนโตมามันจะกิน พืช ครับ นี่ครับ ลุงเด่นไม่ซอยเล็กอ่ะเพราะว่า นี่ให้ดูครับ มันจะมีไขมันแทรกนะตรงนี้ครับนี่ครับ เหมือนโคขุนนะครับตัวไขมันแทรกพวกนี้จะ ได้รสชาติที่อร่อยมากนี่ครับ พอดีคำเป๊ะเลยนะลวกมามันจะหนาขึ้นมาเยอะนะครับครับ รอติดตามนะครับตั้งน้ำเดือดเลยครับ ครับผม ถ้าเป็นร้านอาหารเป็น ร้านอาหารเขาทำเขาก็จะมีตะแกรงใหญ่ๆนะครับสำหรับเอาใส่แล้วก็ ที่มันเป็นรูใหญ่ๆนะครับมันใส่แล้วมันจะ ตักทีเดียวแต่ผมไม่มีลืมเอามาไปเอาไปใช้อีกที่หนึ่งโรงเรียนก็จะขอใช้กระชอนครับในการลวกผักนะครับ ครับถึงเวลาเร่งแก๊สเต็มที่นะครับ ดัดแปลงเอาครับก็ทำให้น้ำเดือดนะครับ เดือด เราจะเอาผักลงไปลวกก่อนนะครับ ต้องใส่แครอท ตะไคร้ ถ้าเป็นร้านอาหารใหญ่เขาก็มี2เตาอีกเตาหนึ่งเขาก็ ให้มันเดือดเอาเสร็จเทใส่แล้วก็เอาไปเทใส่อีกที่หนึ่งแล้วก็ตั้งแก๊สอีกที่หนึ่งตั้งหม้ออีกที่หนึ่งมันมีหลายขั้นตอนนะครับ แต่นี่เราจะรวบรัดให้ดูนะครับ ตะไคร้มันดับกลิ่นคาวก็รอแป๊บหนึ่ง ครับ ครับ เดือดจัดแล้วก็ ผมใส่ขิงด้วยนะเพราะว่า ขิงนี่จะดับคาวแล้วก็ รสชาติเวลาเรากินเข้าไปผมว่ารสชาติมันโอเคอ่ะ ขิงลงไป สุดท้ายมานะครับผมจะใส่ ใบขึ้นช่าย ตัวนี้อร่อยครับแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับ มันจะไปตัดกับสีแครอท ครับ ต้มไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ครับผมลวกไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับน้ำเดือดๆนะครับลวกไว้แล้วก็ ใส่ผักขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนี่เวลาเจอความร้อนแป๊บเดียวก็ถือว่าสุกแล้วครับ ครับ พอนะครับยกขึ้นเลยครับ พักผมปิดแก๊สก่อน เอาไปสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ตั้งน้ำเดือดๆต่อแล้วก็เอาปลาลงไปเลยครับ นะครับ เร่งแก๊สต่อนะครับ ผมก็จะเอาปลานะ ไฮไลท์ของงานเราครับปลาบึก ปลาบึกนี่มันต้องนี่ก็ได้ใส่ไปเลยครับ นี่สบายตากว่ามั้ง ครับตั้งเดือดๆแล้วก็ อย่าลวกสุกเกินนะครับ คนได้ไม่นิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวรอมันเดือดครับเพราะว่าเราใช้ไฟแรงจัด มันตัดคาวได้ครับถ้าเป็นแก๊สธรรมดามันก็จะอีกอย่างนะครับ ครับผมเดือดเต็มที่เลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวมันเละนะเพราะว่ามันเป็นปลาตัวใหญ่ครับเนื้อนี่จะนุ่มหวานแล้วก็แทรกมันของ ไขมันในเนื้อนะครับในท้องรากทรายมันครับก็ น่าจะเป็นอันเสร็จวิธีนะครับต้มมาประมาณ 3-4 นาทีนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนตักนะครับ ครับอ่อนแก๊สออกมาก็ตักขึ้นเลยครับ นี่ครับ ปลาบึกนะครับ ไปรอติดตามครับ ครับผมพร้อมจะเสิร์ฟนะครับที่จริงถ้าเป็นร้านอาหารเขาก็มีผักพวก ถ้าเปิดร้านเองนะก็จะมีพวก ผักสลัดนะครับ แต่เราไม่ใช้ แต่เราทำกินกันที่บ้านๆครับ ใส่น้ำจิ้ม หอมขนาดเลยปลาหมึก แล้วมันตัวใหญ่นี่ผมว่ารสชาติมัน ท้องรากทรายมันเนี่ยสุดยอดครับ ครับ ใส่ไป ชึบ ตามด้วยผักของเราครับ เอาใส่แบบมั่วๆแล้วกันนะ ขิง นี่ครับ ขิงแครอทโรยข้างบนเลยครับ ใครจะกินก็ ใช้ตะเกียบกินยิ่งดีนะครับจิ้มเอาผมขออนุญาตใช้มือเลย เพราะว่า มันเป็นครัวบ้านทุ่งมันไม่ได้ครัวโรงแรม แต่ว่าทำกินกับครอบครัวที่บ้านได้ก็ อร่อยเลยครับนี่ ครับ ก็ถือว่า ได้ดูหน้าตามันดีๆนะครับ ครับ ปลาบึกลวกจิ้มนะครับ เมนูนี้ก็เด็ดสะตีแน่นอน เดี๋ยวต้องเอาไปให้ เขากำลังกินหมูกระทะกันอยู่ครับแต่ผมอยากทำผมอยากกินไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วไงผมอยากชิมครับนี่ครับเดี๋ยวเอาไปให้ชิมดูนะครับ ครับผม ครับผม ไปดูนะครับเขากินข้าวกันแล้วลุงเด่นจะชิมให้ดูครับ ท้องรากทรายนะมีตะเกียบสักคู่หนึ่ง เอาที่มันมีติดมันหน่อยๆนะครับ นี่ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราไปเลยครับ หรือว่าถ้าไม่อยากจิ้มก็เอาราดไปเลยก็ได้นะครับ ครับ แล้วก็ตักขิงกินต่อนะถึงจะอร่อยครับ โฟกัสมาที่ปลาหมึกครับ ปลาบึกผมก็เรียกว่าปลาหมึกปลาหมึกตลอด ชิมดูครับ หอมสมุนไพร นี่ครับ กิโล150 บาทตรงนี้ผมซื้อมาก็ ประมาณ70 บาทครับ พริกเรามีกระเทียมเรามีก็ ไม่ถึง100 บาทแล้วกินสาใจนะครับหนังปลาบึกครับ สุดยอดครับนี่ ถ้าจะให้อร่อยก็เอา ขิง โรยข้างบนหน่อย นี่ครับ ครับ ชิมกันตรงนี้เลยครับ ชิมอีกทีนะครับ พอดีอร่อยอร่อย ครับ หนังมัน หนังปลาแต่ว่ากรอบเหมือนหมูนะครับ หนัง จิ้มหน่อย ขิงไปอันหนึ่ง กันครับ เพื่อนๆลองไปทำดูได้เลยนะครับสูตรนี้ก็ ถ้าไม่มีปลาบึกปลากดปลาคัง ก็แต่ปลาบึกมันจะอร่อยหนังอร่อยมากเลยครับ นะครับ หนังอร่อยอร่อย จิ้มอย่างนี้นะ ครับแล้วก็คีบผักพวกนี้ใส่ด้วยนะ พวกขิงพวกใบพวกนี้มันจะ รสชาติดีมากเลยครับ คุณเด่นขอตัวซวยต่อกันครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับก็ จัดไปครับ
ดูคลิปกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากินพาเที่ยวเฟี้ยวสุดๆกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ